สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องที่รักและเคารพนะคะวันนี้ก็มาเจอกับยายจ่อยอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ วันนี้เนาะก็ได้เลิกเบิกชัยนะคะ ได้ตำสักทีนะน้ำพริก <laughs> นะวันนี้จะกินน้ำพริกปลาทูก็เลย มาตำน้ำพริกปลาทูปิ้งพริกปิ้งอะไรตั้งแต่วันคลิปก่อนๆแล้วแต่เอาแช่ตู้เย็นไว้โอเคค่ะส่วนผสมของเรานะ ก็มีอะไรนะ น้ำพริกปลาทูเนาะพี่น้องก็มีปลาทูที่ยายจ่อยทอดแล้วก็แกะเนื้อแล้วหนึ่งถ้วยนะพี่น้องหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ พริกนะคะ ที่ปิ้งปิ้งเอาแล้วพริกป่นช้อนก็ไม่เอามายายจ่อยเอ้ยนะนี่ <laughs> พริกนะคะพริกที่ยายจ่อยปิ้งปิ้งเอ้ยเนาะนี่ยายจ่อยปิ้ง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 เอาไว้เนาะก่อนอื่นนะคะ พี่น้องก็ใส่โคกลงไปก่อน ก่อนอื่นนะพี่น้องพี่น้องค่ะยายจ่อยขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายจ่อยเนาะตอนนี้สาก <laughs> อยู่ไหน วันนี้ยายจ่อยเป็นอะไรที่แบบเบอร์เบอร์หน่อยอะพี่น้องคือยายจ่อยรู้สึกง่วงนอนแต่ยายจ่อยนอนไม่หลับไปลองนอนแล้วไปฝืนตัวเองนอนแล้วเนาะตอนนี้ยายจ่อยก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เข้าครัวนะซึ่งยายจ่อยคิดว่า ยายจ่อย <laughs> ช้อนหาช้อน <laughs> ก็คือยายจ่อยนั่งตำน้ำพริกที่พื้นนะพี่น้องคือยายจ่อยจะไม่ตำบนโต๊ะนะ ก็คือมันสะเทือนเรื่อนรั่นเนาะมาเรามาตำน้ำพริกกันดีกว่า นะ ดูตำน้ำพริกเถอะอย่าดูเลยหน้ายายจ่อย นี่นะคะ พี่น้องยายจ่อยก็เอาพริกใส่ลงไปแล้วมันก็ตำดีกว่าโอ้โหยายจ่อยไม่ได้ใส่แว่นอ่ะแล้วพริกมันจะกระเด็นใส่ตาไหมเนี่ย นะ ตำ ยายจ่อยคาดว่าเอา พริกป่นใส่สักหน่อยนึงโขลกไปด้วยดีไหมเนี่ย ตำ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  แหลกไหมนี่ เจาะเจาะเจาะก่อน เสียมันกระเด็นใส่ตาเดี๋ยวเอาพริกอันนี้ใส่ หน่อยนึง ต้มน้ำไว้ลวกผักก็เดือดแล้วปุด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 เอาพริกป่นใส่หน่อยนึงอ่ะพี่น้อง กลัวว่ามันจะไม่เผ็ดช้อนหนึ่งอ่ะนะ พริกยังไม่ทันแหลกเลย นี่ค่ะยายจ่อยก็ตำพริกค่อนข้างจะได้ที่แล้วนะเราก็เอา ปลาทูใส่เลยดีกว่า ช้อนละ ปลาทูใส่ลงไปเลยแกะก้างเรียบร้อยนะ แล้วก็ปรุงนะคะยายจ่อยขาดผงนัวไม่ได้ยายจ่อยต้องใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย เนาะพี่น้องนี้อ่ะประมาณนี้ นิดเดียวไม่เยอะนะ แล้วก็ เอาน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าใส่ลงไปนิดหน่อยนะจะเขย่าก่อน นี่จวบหนึ่งช้อนใส่ลงไป น้ำพริกปลาทูของยายจ่อยต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยอ่ะพี่น้องยายจ่อยถึงจะแซ่บ เนาะคราวนี้ก็โขลกนะให้ปลาทูกับพริกมันเข้ากัน นะ แซ่บ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วน้ำเราเดือดแล้ว เราก็จะลวกผักนะคะ ก็มือเรานี่แหละค่ะนะ มีมะระนะหนึ่งลูกที่จะเก็บมา เอามะระก่อนแล้วก็ถั่วนะหนึ่งกับนี่เอาใส่ไปก่อนนะ ส่วนกระทะนี้นะคะ กระทะนี้ยายจ่อยจะคั่วพริกนะคะคั่วพริกผัดพริกนะคะ น้ำมันเนาะนิดหน่อยนะ น้ำมันอะไรเนี่ยทานตะวันนะน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ พี่น้องค่ะนะยายจ่อยก็จะผัด ผัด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 นะ ผัดพริกสิจ้านะจะได้เก็บไว้กินนานๆนะคะ พี่น้องอุ้ยบ้านยายจ่อยมันอยู่ใกล้โบสถ์พี่น้อง ก็พอนิดนึงนะยายจ่อยทำคลิปนี่ไม่มีสะดวกโยทินอะไรกับเขาหรอก แต่ก็จะคั่วนะ ผัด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  ชั่วชั่วนี่ นาง ก็ชั่วเชียให้ฉันสินะ ยายจ่อยก็จะทำการผัดนะคะ ผัด ซึ่งยายจ่อยต้องการเก็บไปกินนานๆเนาะถ้าไม่ผัดเขาอาจจะขึ้นราได้ เราแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะอันนี้เราก็จะยืดอายุเขาอีกนิดนึงนะ ใช่ไหมพี่น้องนี่นะคะ จอยก็ ประมาณนี้เลยผัดอย่างนี้แหละนะ ค่อยๆผัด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  อ๋อเดือดน้ำเดือด แล้วก็เอาอะไรใส่ลงไปอีกมะเขือนะมะเขือ มะเขือนะพี่น้องจากสวนอุ้ย อ๋อ กระเจี๊ยบจากสวนโอ้ย ยอดฟักทองทีหลังนะ ผัดไปด้วย โอ้ยหอมห่วยห่วย หอมหอมหอม ก็แต่จริงๆแล้วยายจ่อยว่าถ้าใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งก็จะดีแต่ว่าถ้าใส่น้ำมันจะเสียง่ายไหมเนี่ยยายจ่อยก็ไม่เคยอ่ะนะแต่ยายจ่อยก็จะลองผัดอย่างเงี้ย เพราะว่ายายจ่อยกินมื้อเดียวมันไม่หมดหรอกค่ะพี่น้องนะยายจ่อยก็เลยต้องการยืดอายุแบบกินนานๆหน่อยนะปกติแล้วยายจ่อยตำขนาดนี้นะพี่น้องแล้วยายจ่อยก็กินได้ประมาณ2 อาทิตย์ประมาณนั้น แต่ครั้งนี้ยายจ่อยก็ จะลองดูเอามาผัดอย่างเงี้ยมัน รสชาติเป็นยังไงโอเคไหมครั้งแรกของยายจ่อยนะที่ทำแบบนี้พี่น้องก็คือมีความคิดอีกแหละไอเดียจากอาการเบอร์เบอร์เออเหลอเออเหลอที่ยายจ่อยนอนไม่หลับนะพี่น้องที่ยายจ่อยนอนไม่หลับ คือง่วงอะอาการมันง่วงอะแต่มันนอนไม่หลับอะพี่น้องนะโอเค ก็คาดว่าน้ำพริกเราอะมันจะโอเคแล้วแหละนะ ผักล่ะ ยอดฟักทองใส่ทีหลังเขานี่ใส่ลงไป เดี๋ยวตักขึ้นพร้อมกันเลยทีเดียวนะพี่น้อง ห่วยห่วย การทำกับข้าวสไตล์ยายจ่อยเนี่ยมันกระเบอะกระบากระเงอะกระเงื่อนสักนิดนึง ต้องขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ ต้องขออภัยจริงๆกับยายจ่อยโอ้ยน้ำพริกฉันจะไหม้ โอเคละน้ำพริกอะฉันพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอะไรประมาณนี้หอมไหมเป็นไงนะนี่น้ำพริกค่ะ นะพอพอพอเลยพอเลยนะเดี๋ยวค่อยตัก เดี๋ยวค่อยตักใส่อันนี้อุ๊ ไม่เจ้า เอาผักออกก่อน ปิดไฟใส่กรอนนะอุ้ยผักผักผัก เฮ้ยนี่ ผักนะคะผักผัก โอ้ยเดือดฟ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 อด โอ้ยเอา ยอดมะเขือ เอายอดฟักทองออกก่อนนะ ยอดฟักทองกระเจี๊ยบอะไรที่มาก็เอาแหละนะนี่โอ้โหแม่เจ้านะ วันนี้ ผักเน้นๆนะคะ เอาแต่จริงๆชีวิตยายจ่อยก็ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินเนื้อไม่ค่อยกินหมูกินไก่ ถ้ากินเนื้อก็กินเนื้อดิบ ถ้ากินก็กินปลานะ เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะกิน เนาะ เนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ยไม่ค่อยกินหรอกพี่น้องยายจ่อยกินก็กินปลาแล้วก็กิน เนื้อก็เอามาทำกินเฉพาะเวลากินก้อยเนื้อนะแล้วก็ เขาเรียกอะไร อ่ะกุ้งกุ้งกุ้ง ทำกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันนึกอยากจริงๆเราก็กิน ถ้าไม่นึกอยากจริงๆเราก็ไม่กินนี่ผักนะผักผักผักโอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับข้าวเย็นมื้อนี้ของยายจ่อยเนาะเป็นไงบ้างพี่น้อง นะน่าทานไหมส่วนนี้น้ำพริกนะ โจ๊ะโจ๊ะแซ่บแซ่บจริงๆนะพี่น้องนี่ กับผักนะ สุดยอดสุดยอดเลยจริงๆนะพี่น้องเนาะ แซ่บค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ กับเมนูอาหารเย็นอวดอีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่นะคะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยชีวิตยายจ่อยมันสุดยอดนะมันสุดยอดจริงๆนะพี่น้องนะ นะกับคนบ้านๆอย่างยายจ่อยนะคะ พี่น้องโอเคเนาะสำหรับพี่น้องขาพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เนาะพี่น้องใหม่เข้ามาอย่าลืมกด subscribe ติดตามชีวิตยายจ่อยกันต่อไปนะคะ พี่น้องแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวยายจ่อยจะได้กลับไปเยี่ยมเยียนได้ถูกบ้านใครนะคะ ที่เอาบ้านรองมากรุณานะคะคอมเมนต์บ้านจริงไว้ให้ยายจ่อยสักนิดนึงนะคะ พี่น้องซึ่งยายจ่อยตามหาบ้านพี่น้องไม่ถูกนะคะ พี่น้องโอเคเนาะเรารู้กันนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยนะคะ ขอจบไปก่อนแล้วก็อาจจะ คงจะไปล้างห้องน้ำ <laughs> ทำกับข้าวเสร็จแล้วเอาไว้กินมื้อเย็นนะ เอาไว้กินมื้อเย็น ซึ่งยายจ่อยนะคะ ต้องทำกับข้าวเอาไว้ก่อนสำหรับตัวยายจ่อยนะ เพราะว่าของป๊าไม่ต้องดูแลเขาไม่ต้องห่วงเขาเขาดูแลตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นยายจ่อยก็ต้องทำอาหารของยายจ่อยก่อนเพราะว่ากลิ่นนะคะ กลิ่นมันแรง เพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเขาเข้าใจเราว่าอาหารพื้นเมืองบ้านเรา ต้องกินแบบนี้กลิ่นมันเป็นแบบนี้อะไรมันเป็นแบบนี้เขาก็โอเคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาไม่โอเคกับกลิ่นของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอาหารใช่ไหมคะกลิ่นอาหารของเรามันแรง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำก่อนนะคะทำก่อนแล้วก็เปิดประตูหน้าต่างให้กลิ่นทุกอย่างมันออกไป เพราะตอนทำเนี่ยกลิ่นมันจะแรงกว่าตอนที่เรามานั่งกินนะคะเพราะตอนเรานั่งกินนะกลิ่นมันจะไม่มีแล้วเนาะก็โอเคเลยอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยายจ่อยก็เลยมาทำอาหารเย็นของยายจ่อยก่อน แล้วก็จะไปทำงานบ้านต่อนะคะ พี่น้อง <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยต้องขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ bye bye ค่ะ bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ายายจ่อยจะพาไปทำอะไรอีกพี่น้องติดตามกันไว้ติดตามรับชมนะคะ